มีหน่อไม้ถุงขายนะคะ อ่าสวัสดีค่ะ หน่อไม้อัดถุงไร่บุชบาสวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามีทั้งปลูกเด้อค่ะ ไผ่เฮาปลูกพร้อม ปลูก ปลูกหัวให้ปลายนาพร้อม ปลูกเป็นสวนพร้อมค่ะ ปลูก กำลังเริ่มใส่ปุ๋ย เริ่มเก็บหน่อก็มีจ้ะ มาปลูกหัวให้ปลายนาตามคลองน้ำ ก็มีค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้เฮาไผสนใจ โทรสั่งได้เด้อจ้ะเด้อ ทักเฟซทักแชทเข้ามาใน นั่นกดติดตามได้เด้อจ้ะเด้อหน่อไม้อัดถุงเฮาก็มีหน่อไม้สดเฮาก็มีเด้อค่ะเด้อ สวนเรานี่รถเข้าออกได้สบายเลยนะจ้ะมีรถเข้าออกได้สบายเลย ที่เก็บหน่อไม้ ที่เก็บหน่อไม้สบายเลยจ้า ค่ะป้าเก็บหน่อไม้